สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวไอติม
แกหน่อย
ได้ค่ะ อันนี้ก็ทีมชอบชอบที่สองใช่ไหมชอบที่หนึ่งคืออะไร
ไอติมเกาหลี
มันจะเป็นหัวสีด
ไอ้เกาหลีแตงโมหรือเปล่า
มันก็มันมันจะเป็นถุงสีดำแต่อันนี้มันจะเป็นถุงสี อืมอะไร
อื
ำชมพู
ม
ชมพู
อืมดูเลยท่านผู้ชม
พ่อแซมคะแกะไม่ได้
นี่ดูใกล้ๆเลย ให้ดูใกล้ๆ
<laughs> หอมไหม
หอมสตรอเบอรี่มากๆเลย
เบอร์รี่
ปิดแอร์ก่อนนะจ๊ะกินไอติมค่ะ
มีถ่านอยู่นี่นา
ไหนอะ
แล้วถ่านเอามาด้วย
อืม
รีโมทแอร์อยู่ไหนอะ
กลัวเกิดขึ้น จนเป็นตำนานเล่าขานกันต่อ ที่หมู่บ้านแห่งนั้นยามค่ำคืนในท้องทะเล
หนึ่งสอง
จะมีชาวประมงหลายต่อหลายคนพบเห็นนางเงือกจ้องมาที่เรือของพวกเขา พลางร้องเพลงส่งเสียงโหยหวนน่ากลัว
เสียงอะไร ผีหลอก
และในบางครั้งนางเงือกจะจำแลงกายเป็นสาวที่มีใบหน้างดงาม
อาทีมานั่งตรงนี้พี่มองไม่เห็น
แกล้งว่ากำลังจะจมน้ำและส่งเสียงร้องให้คนช่วยเหลือ โดยมีพื้นที่น้ำอันดำมืดซ่อนร่างกายท่อนล่างที่เป็นสัตว์ประหลาดสุดแสนจะน่ากลัวเอาไว้ เมื่อชายหนุ่มหลงกลจะตกเป็นอาหารอันโอชะของพวกนาง
อืม
เวลาผ่านไปไม่กี่ปี จากหมู่บ้านที่เคยครึกครื้นก็เงียบเหงา
แกล้งไง
ทำไมหนูกัดไม่ได้เลยเย็นอะ
ชายหนุ่มที่ออกทะเลหลาย
เย็น
ไม่ทิมกัดได้
คน
ฮ่
ถูกนางเงือก
ด้วย
า
จับกิน คนที่รอดมาหรือหวาดกลัวก็ย้ายไปทำมาหากินที่อื่น ปล่อยหมู่บ้านให้เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่และผู้หญิง
เฮ้พ่อแซบ อันนี้อันเก่าใช่ไหม
แต่ยังมีชายหนุ่มร่างเล็กคนหนึ่ง
อันเก่าหรืออันใหม่
เย็นหน่อย
ซึ่งไม่เคยออกทะเลเลย
อ๋อ นั่นของหนูนี่นะ
เพราะเขา
นี่ใคร
มีร่างกายที่ไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งโตเป็นหนุ่ม โรคร้ายก็ใกล้เข้ามาฆ่าชีวิตเขาเต็มที เขาเลยรอดจากเงือกสาว ได้อาศัยอยู่ไปวันๆที่หมู่บ้านนี้
เอา แต่นั้นพี่ ให้พ่อแซมพิมพ์มาให้
จนกระทั่งมาถึงจุดวิกฤตของหมู่บ้าน บรรดาแม่เฒ่าก็ได้มาพูดจาขอร้องเขา
ถ้า พี่ใหม่ชอบนี้แต่หนูก็ชอบนี
พ่อหนุ่มเอ๋ย
้
ไหนๆเจ้าก็จะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานแล้ว
แล้วทำไมนะพี่ไม่ปริ้นมาเหมือนพี่ล่ะ
จะได้กองมัน
พวกข้าขอร้องสักครั้งเถอะ
ก็จะเรื่องข้าวน้องไง
เจ้าลงไปเสี่ยงชีวิตฆ่าเงือกในทะเล
เข้าแล้วก็ค่อย
เพื่อหมู่บ้านของเราให้ทีเถอะนะ
แค่จิ้มไข่ยืมเล่นเฉยๆ
ใช่ใช่ ถ้าฆ่าได้ หมู่บ้านของพวกเราก็จะกลับมาสงบสุขดังเดิม
ไม่เอาพี่ปิ้นใหม่
แต่ถ้าพลาดพลั้ง ชีวิตของเจ้าก็จะได้ไม่เสียเปล่านะ แม่เฒ่าพูดถูก ดีกว่าให้โรคร้ายมาฆ่าชีวิตเจ้าไปนะ
ได้ขอรับแม่เฒ่า ไหนๆข้าก็จะต้องตายในอีกไม่นานแล้ว การได้ตายอยู่ในทะเลให้สมกับเป็นชาวเรือ ก็เป็นเรื่องที่สมควรขอรับ
ชายหนุ่มลงเรือลำเล็ก ออกไปยังทะเลยามค่ำคืน พลางตะโกนกู่ร้อง
นางเงือกจงออกมาพบข้าเถิด ข้าจะนำความตายมาสู่เจ้า และยินดีที่จะตายไปพร้อมกับเจ้า นางเงือกเจ้าอยู่ไหน จงออกมา
น่ากลัวจังเลย
ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็ได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง
ฉันเลยนั้นจบเศร้า
กำลังลอยคออยู่ในทะเล
อ้าวทับทิมทำไมกินแต่เคลือบอ่ะ
นี่หรือ
เยอะเกิน
เงือกที่ทุกคนพูดถึง
เขาคิดพลางขว้างฉมวกออกไปที่ร่างนั้นทันที
เหมือนกันไหมกับห่อสีน้ำเงินอ่ะ
ร่างนั้นจมหายไป
ถามนี้ต้องบ่ายจะเอาอะไร
ชายหนุ่มพึงพอใจและหันเรือเข้าฝั่ง แต่สิ่งที่เขาพบคือ
อันนี้มือหนึ่งนะอันนั้นอีกอันนี้เมื่อวานนี้จะเป็นเบอร์สองนะ
ร่างร่างหนึ่ง นอนหมดสติอยู่ที่ชายหาด
อะไร
อีกครั้ง
เพียงแต่ร่างนั้น
จะเอาอะไรอีก
อันเดิม
ไม่ได้มีท่อนหางเป็นปลา
อันนั้นนะ
อันนี้ไม่เอานะอย่างเนี้ย
อย่างที่เขาคิด แต่ฉมวก
เหรอ
มีข้อแม้ตกลงกันเฉยๆวันนี้
กลับปักอยู่ที่ขา
ก็เลยกินเนี่ย
ขาแบบมนุษย์ทั่วไป
ฮะ
ที่จะไปโหลแล้วมัน
อะไรกันเนี่ย
ชายหนุ่มนำหญิงสาว
ลองดู
จะเอาอันเหมือน
ผู้นั้น กลับไปรักษาตัวที่บ้าน
อัน watermelon นั่นเหรอ
เขาเฝ้าดูแลเธออยู่
ถามเลยเอาเหมือนเมื่อวาน
ทับทิม
หลายวัน
ทับทิมคะ
จนกระทั่ง
กลิ่นมันเปรี้ยวจังเลยค่ะไม่มี
เธอได้สติ
อืม
ไม่มีถามมาแล้ว
เจ้าคือบุรุษที่ขว้างหอกใส่เงือกและบุรุษคนเดียวกันนั้นก็นำเงือกมารักษา
ทับทิมคะ หนูจะเอา ไอติม watermelon อีกเหรอคะ
ข้านี่แหละคือเงือก
ชอบค่ะมันอร่อย
ผู้ที่เจ้าต้องการจะให้ตาย
จริงเหรอคะ
อะไรนะ
อันนี้ไม่อร่อยเหรอคะ
จริงหรือนี่ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเจ้านั้นมีขาแบบคนทั่วไป
มาไม่อร่อยไหมพ่อ
เจ้าจะเป็นเงือกได้อย่างไร
ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายปี
มา
อืมไม่ชอบอันสีชมพูแล้ว
นี้ ข้าได้กินมนุษย์ไปหลายคน
กินเลยกินเลยกินได้
เพื่อที่จะเปลี่ยนร่างของข้า
อืมกัด
ให้มีขาดั่งมนุษย์ทั่วไป
กัดอันสีชมพูออกให้
เพราะข้า
จะเรามาได้
ต้องการที่จะขึ้นมาใช้ชีวิตบนฝั่ง
ต้องกินต้อง
นั่นคือความฝันของข้ามาโดยตลอด
กินให้หมด
เคลียร์ออกหน่อยได้ไหม
แต่วันสุดท้ายที่การกลายร่างจะสมบูรณ์
จะกินข้างในเหรอ
ก่อนที่ข้าจะได้ขึ้นฝั่งสำเร็จ
ขอช้อนหน่อยครับแม่
ข้าช่างโชคร้ายที่ได้มาเจอเจ้า ชายหนุ่มรับฟัง ถึงแม้เขาจะไม่อยากเชื่อเรื่องที่หญิงสาว
อ่ะค่ะนี่ค่ะช้อนค่ะ
นี่วางใส่จานทำเอง
พูด แต่อย่างไรก็ตาม
อืมทำให้หน่อย
หากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เงือกสาวที่คอยจับคนกินในท้องทะเล
ข้างนอกมันไม่อร่อยเหรอคะ
ก็คงไม่มีอีกแล้ว
อร่อยจะตาย
ก็ถือว่างานของเขาสำเร็จ
หนูชอบเปรี้ยวนะ
ที่ไม่ชอบเปรี้ยวจิ้มชอบหวาน
หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเล็กๆ
ไม่อาบน้ำก่อนค่ะ
ที่หมู่บ้านแห่ง
เรา
อืม
นั้น
กินกินเนี่ยไอติมเสร็จแล้วก็อาบน้ำนะคะ
จากคนที่ต้องการจะฆ่าอีกฝ่าย กลับกลายมาเป็นความรักของหนุ่มสาว
เอา อันนี้พ่อกินนะสีชมพูนะ
เวลาก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งครบหนึ่งปี
โอเค บ๊ายบาย